สวัสดีเพื่อนๆชาว TPGamerTV ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำเจ้าแอปแชทนะครับ ที่เขาเป็น DJ แล้วก็ไปเล่นเราเข้าไปคุยได้ครับ ชื่อแอปว่า Super live ครับ นี่เลยครับ แอปนี้ครับผม แอปนี้เลยครับ Super live ครับผม โหลดได้จาก Play Store เลยครับ พิมพ์เข้าไปครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำการโหลดกันเลยนะครับ Super live นี่ครับ พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ Super live อ๋อ มันต้องเว้นวรรคหน่อยครับ นี่ครับ แอปแรกเลยนะครับ เล่นกับ VJ ได้เนี่ยครับ เป็นแอปที่ดีมากเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมเงินเพื่อเอาไปเปย์ DJ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เราโหลดมาแล้วติดตั้งเสร็จแล้วครับ เราก็เข้าไปในแอปเลยครับ ตอนอันนี้ก็เป็นแอปเปิดใหม่นะครับ ก็ หลายๆคนก็ มาเป็นกันนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาของใครนะครับ คนแรกที่ผมจะเข้าไปดู เอาใครดี คนแรกเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูเสียงก่อน นี่ครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
อาร์ตค่ะ
นี่ครับ
พี่อาร์ตไม่เจอกันตั้งนาน
นี่ อันนี้เน็ตผมเน็ตมือถือนะครับ มันจะกากๆหน่อย
ตึงดีมาก สวัสดีพี่อาร์ตค่ะ
นี่ตัวผมคือเลเวล18นะครับ
พี่อาร์ตไม่เจอกันตั้งนาน ชั้น3
นี่นะครับ โอ้โห
เพื่อนมาหา อุ้ยขอบคุณพี่ฟุ๊ก
เราจะมาดูครับ แต่เน็ตผมมันเล็กๆอ่ะ ผมขอย้ายห้องนะ
น่ารักจัง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปย์กันนะครับ ไปกับสาวๆของ Super live กันนะครับ นี่มาห้องนะครับ พอลิพัทนะครับ คนนี้
โมก
นี่
อันนี้ลูกจานซื้อให้
เข้ามาแสงวุ้งวิ้งนะครับเวล18
ก็คือคุณมาร์กนั่นแหละ
ตอนนี้เรามีเงินนะครับ กดดูเงินก่อนครับ มี 2,000 ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ
จะ
มาที่นี่เลยครับ สำหรับคนที่อยากได้เงินง่ายเงินไวครับ แอปนี้มันเติมง่ายครับผม นี่ครับมาที่บัตรเติมเงินนะครับ มีให้เติมแล้วเงินได้เยอะด้วยครับ ดูราคาการเติมนะครับ ของผมนี้ก็จะใช้เป็น True Money นะครับ เพราะผมแลก True Money มาครับ 150 บาท เราได้ถึง 2 ล้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้ไหม นี่ครับ ผมกดมาแล้วครับ ดูเงินข้างบนครับ นี่ครับ 2 ล้านครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ได้เยอะมากเลยครับ แอปนี้ เติมแค่แบบ 90 บาทก็ล้านกว่าแล้วอะ50 นี่ 700,000 แล้วอะ แล้วมันสามารถหาเงินได้ในห้องนี้นะครับ อันนี้ห้องก็จะเป็นการเล่นไพ่ 9 เกมนะครับ
จากหน้าคอนเหมือนกัน
ที่จะหาเงินนะครับ
ตั้งนานแล้ว อาจารย์มาเอล
นี่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องไฮโลครับ มันจะตอนนี้ที่เขาอัปเดตเข้ามาครับ อันนี้9เกนี่ห้องไฮโลนะครับ ห้องไฮโลก็จะเป็นห้องนี้
เล่นเกมเป็นไงกันบ้างคะ user
อ๋อ เป็นไฮโลเราสามารถแทงแล้วหาเงินได้ครับ สกอร์ก็มีบอกครับว่า
โอ้
ได้อะไรไปบ้างครับ เราก็พยายามจับจุดหานะครับ
ฉันไม่รู้วันนี้เสีย เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยววันนี้ ลอง
ด้วยหัวใจ
ไปสัก 100,000นะจุ๊บแล้วประมาณ
ฉันจะรักให้มากที่สุด
999 แหละ มันก็เกือบแสนนั่นแหละครับ
สุดแรงกำลังกายใจ
แล้วแต่คนจะให้ดอกไม้ครับดอกละพันก็ตีไปดอกละพันเลยนะมัน 999
รู้ ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร
ลองส่งสัก จุ๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่า ปฏิกิริยาจะเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ ใครเนี่ยหนึ่ง user คุณฮาอะไรนะฮานามิ
อ่า
เขาเก็บกุ้งหรือเปล่า
ฮานามิ
เขาเก็บกุ้งปะ
มีทักทายหน่อยนึง สวัสดีครับ นี่
ฮาจริง
นี่เป็นดีเจนะครับที่พิมพ์ว่าฮาจังใจดีตลอด
ฮาจังใจดีตลอด
นี่คนนี้นะครับ เป็นดีเจเหมือนกันนะครับ นี่
ใช่ใจดีตลอด
สุดยอด
เล่นได้ป่ะตัวเองเป็นไงบ้างห้องนี้
ไปแล้วนะ มาบอกผมนิดนึง
ทุกห้องจะมีมนลงของกันไว้นะ
โปรแกรมเนี้ยคือใครเข้ามามันก็จะแจ้งเตือนนะครับ
ไปแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะ
มันจะแจ้งเตือนนะครับ ทำให้แบบดีเจเขาเห็นห้องของเรา
ฮาจังใจดีตลอด เนาะสายเปย์เนาะฮาจังอ่ะ บายค่ะ
ไปละ โอเค เดี๋ยวมาห้องพลอยมั่ง เล่นห้องพลอยมั่ง ยังไม่ได้เปย์พลอยเลยวันนี้ วันนี้เอาไปสัก ถ้า10ชุดนี่มันจะคือ1,000,000ละ
ที่เราได้เจอ
สัก
แต่ละความฝันที่เคยแบ่งปันกันมา
สองแหวนปะ สองแหวนปะล่ะ จัดปะ
ฤดูที่
เอาดิ
และพ้นไป
รออะไรอ่ะ จัดดิ
ได้พิสูจน์
แหวนอ่ะ โด
ฮาจัง อุ้ยฮาจังส่งแหวนให้เขาเหรอขอบคุณมากเลย
รอ นี่
รู้สึกไม่อยากกินอ่ะหนูจะลดหุ่นเหรอสวัสดีค่ะคุณบุญยรัตน์เหรอคะ
โห 2 ล้าน
แล้วก็คุณโจนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยได้แหวนแล้วโอ้
หมดไปแล้ว
แหวนเพิ่มมาแล้ว ดีใจที่มีวัน
อืม
ผมเปิดเพลงตรงมาดิดีใจ
เราออกไปก่อนนะครับ
อ้าวอาจารย์ไปแล้วเหรอ
แซวแซวแซว
ไปแล้วคืออาจารย์จะไม่มาห้องเขาแล้วใช่ไหม
แซวนิดนึง
อาจารย์ อาจารย์ต้องอยู่กับเขาตลอดเสเฮ้อ อันยองป่า โอเค
วันนี้เราแบบ <laughs> มาเปย์นะครับ มาเสียเงินไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเกมให้เล่น เราสามารถหาเงินได้จากตรงนั้นเลยนะครับ แทงหาได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ แค่เรามีความพยายามนั่งแทงนะครับ โอเค งั้นก็ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆคนไหนอยากจะโหลดเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปโหลดแล้วก็มาเล่นมาอะไรกันได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆโหลดมาเล่นเข้ามาเจอผมเจอชื่อผม ก็ทักผมได้ครับ ผมจะแนะนำ เพื่อนๆกับดีเจได้ครับ แล้วคุณจะสนิทกับดีเจสาวๆเยอะครับผม <laughs> บอกได้นะครับ โอเคครับผม งั้น ถ้าชอบไงก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีโปรแกรมอะไรมาแนะนำอีก เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อ Super live นะครับ โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับผม สำหรับ iOS ตอนนี้เขายังไม่อัปเดตเข้านะครับ ยังไม่ได้เข้าระบบ เพราะตอนนี้มันเป็นโปรแกรมใหม่ไงครับ ก็มีดีเจเข้ามาไม่กี่คนนะครับ เนี่ยมาเล่นพวกโปรแกรมใหม่ๆดีว่าคุยกับดีเจได้สบาย พวก นะ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม